สวัสดีค่ะพบกับช่อง บ่าวนิพนธ์คำตะกร้า
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ตื่นมามื้อนี้กับ ข่าวเสา พร้อมกับข่าวเสาครับ โอ้อีตนสัตว์ หงอคงตายครับ ผมเห็นเพิ่นนอนแต่เมื่อคืนนี่ผมกับนึกว่าเพิ่นนอนปกติมันก็จะนอนเล่นอยู่ ต่อเช้ามาคือนอนอยู่ท่าเก่ามาจับเบิ่งแข็งนะครับ นี่ครับ กำลังใหญ่กำลังเป็นบ่าวกำลัง ลึงคนน้องน้ำตามีน้ำตาพร้อม
ใส่น้ำตา
กำลังลึงคนกำลัง เวลาเพิ่นกินมันก็จะเอามือจับคือคนนะครับ จับ แล้วก็นอนกิน
แขวมันแหลมแหลม
แล้วก็กำลัง
หัวโค้งลูกรัก
ยามกลางคืนก็จะคาบถ้วยเล่น พอตื่นมามื้อนี้โอ้ตายจ้อย
ไม่
เป็นหยังคือตายบุ
จม
อ้อยเพิ่นเบิดสงสัยหิวข้าวบ่ฮึแนวใด ปกติเพิ่นสิกินอ้อยครับ อ้อยเบิดเอา
ลูกรักเลย
มันให้กินก็กินอยู่ครับ ขนมก็มักกิน ตายจ้อย
สงสัยพุงมันอ้วนเอาพอมันจะได้ตาย
ตาย ปกติก็จะหำตรงๆเพิ่น โอ้ตายสิ ต้นสาดครับได้เลี้ยงมันก็ผูกพันมันครับมัน น่ารักมากหงอคง
ได้อยู่ดีๆก็ตายเลยปะกับลุง น่าสงสารมัน น่าสงสาร
หงอคงอีหลาตายจ้อย
น้องมีน้ำตา
แล้วพ่อต้องจะหาตัวไม้มาให้เด้อ
โอเค
เอามาเป็นคู่เนาะบัดนี้ยังบ่เหงาเนาะ ขายแพงกระดอกผู้ขายกะ
ตัวใหญ่ตัวละ30,000แต่ว่าตัวน้อย
ตัวน้อยๆตัวซ้ำนี่นี่
ตัวละ2,000
ถ้าเลี้ยงได้ขนาดนี้นี่ 4-5,000 หมดเลยครับนี่ ซื้อมา 2,000 ตัวน้อยๆนะครับ
หัวโค้ง
ที่ตนเพราะว่าตัวนี้ลึงกันแล้วครับลึงกันจำซื้อเจ้าของได้จำ
พ่อปันซื้อ
เสียง
แครอท
คนเลี้ยงจำเสียงเจ้าของจำซื้อ เวลาเอื้อนกะฮู้ เวลาอุ้มออกมาเล่นกะ
หงอคง พ่ออะไรคิดออกแล้วจะเฮ็ดจังได
ไงมาน่ารักมาก
มัน
แต่ว่าตายจ้อย
มาใหม่แล้วก็ตั้งชื่อว่า
เวลาเพิ่นกินมันก็จะจับ
จับกิน
จับกินคือคนเนี่ยครับ ยามคืนก็จะยืน เกาะโอ่งเล่นถ้วยคาบถ้วยแกล้งไว้แกล้งมาฝึกวิชาเพิ่น แต่ว่ามื้อนี้ผมเห็นเอ้าหงอคงคือนอนอยู่ท่าเก่า บ่ติง เพิ่นสินอนเมียบอยู่แบบนี้แหละครับเพิ่นนอนอยู่แบบนี้ นอนอยู่แบบนี้ผมก็ว่าเอ้าหงอคงคือบ่ติงคือนอนท่าเก่าตลอดเลยนอนนิ่งๆแบบนี้นะครับนอนเมียบอยู่ มันมาตายจ้อย อ๋ออีตน แล้วก็ห่านเฮาครับ ห่านเฮาตอนนี้ก็ เหลือตัวเดียว เหลือตัวฟง วินกระต่ายกับอีก2ตัวที่ เอามาครับ เหลือตัวเดียว กับเป็ด ก็ได้เป็ดเป็นหมู่แล้วครับห่านกะ ห่านนี่กะ นี่เลยครับเป็ดขาวดำยังอยู่ครับ
ขาวมันนอนเล่น
ห่านนี่ ตอนที่ไปธุระบ่อยู่ครับแค่ร้อยกับคิตตี้พากันกัด
หัวโค้งลูก
ที่โตนมากเลี้ยงไว้ อุตส่าห์ว่าจะเลี้ยงไว้เป็นหมู่ครับบ่ได้เลี้ยงไว้เพื่อกินเพื่อบริโภคนะครับห่านเฮือน
ซื้อมาใหม่ก็ได้พ่อ
ซื้อมาใหม่ก็ได้ยังไงลูก โตนมันน่ะ
น้องยืน
มันเพื่อจะใหญ่ซ้ำนี่แล้วก็มันลึงกับเฮาล่ะครับมันแบบเปรียบเสมือนอยู่ในครอบครัวเฮาล่ะ แล้วก็จะเห็นยังงอโค้งก็จะหยุดฟัง เดี๋ยวจะเอาเพิ่นไปฟังครับ
เอาของไอ้รักล่ะเด้อ
น้องเอาโค้งตายจ่อยบ่นก
เอาของ เอาของ ตัวแข็งนี่
ตัวแข็งมันน้องตายละน้องไปสวรรค์ละ น้องไปสวรรค์ละ
น้ำตาน้องไหลเลย สงสัยน้องคิดฮอดเฮามั้งพ่อ
โอ้ตายจ้อย
อันนั้นค่ะ <coughs> นั่นคือลูกรักของหลาที่ดี
เอาคงไปถึงสวรรค์ละ
ป่ะไปฝังป่ะพ่อ
โอเค
ไป
นี่ครับ เพิ่นก็นอนอยู่จั่งซี้ครับ ผมก็นึกว่าเพิ่นนอนปกติ ปกติก็จะนอนเล่นจั่งซี้ครับ แต่ว่าเห็นนอนจั่งซี้แต่เมื่อคืนนี่ ก็เลยเช้ามากก็เลยเอ้าคือนอนอยู่ท่าเก่า ก็เลยเบิ่งท้องเพิ่นเอ้าท้องคือนิ่งคือบ่หายใจ จับเบิ่งแข็งเลยครับ ปกติก็จะเล่นถ้วยนี่คาบถ้วยนี่แกล้งไปแกล้งมานี่ ก็สิเล่นอยู่ในนี่แหละครับ อ๋อ หัวโค้งของที่แอลครับหัว
มันนอนอยู่แบบนี้
อันนี้ก็เป็น พอดีเพิ่นครับ พอดีเพิ่นไปซื้อเป็นของขวัญวันเกิด
จะจุง จวง
สจอาทิตย์ทองรอด ซื้อมาให้ลูกสาวเพิ่นเป็นของขวัญวันเกิดว่าอยากได้ตัวอ้น
จะจุงจวงจะจุงจวง จะจุงจวง
เพราะตายจ้อยตายป้าจ้อย
อ้าวหมด
อุ้มน้องได้ดีอุ้มน้องได้ดี
อุ้ย ปากน้องมีมดขึ้น
น้องตายแล้วลูก ไปพ่อพาไปฝังอยู่พุ่น
ไป ฝังอยู่สุด
พุ่น ต้นพุ่นต้นไม้พุ่นเด้อ ยังไป
โอ้หัวคน ไอ้ขอโทษ นี่ปะกับลุงหัวโค้งเขาจะเปรียบเหมือนลูกรักของเขา สุดท้ายมันก็เลยตายเลยปะกับลุง
เดี๋ยวฝังอยู่โคกหนองหน้าน้ำเฮานี่ล่ะ นะ
<laughs> นะหัวโคกจะได้อยู่ร่วมกัน ฝั่งนี้เดี๋ยวพ่อ หัวโค้
เอาท้ายได้ดีท้ายได้ดีป้ากับลุงวิ่นหัว
ง หัวโค้งเนี่ย ปะกับลุง เปรียบเทียบจะเหมือนลูกรักของเฮาแล้ว มันตาย สงสัยพ่อว่าได้เอาอ้อยให้มันกินนะ เร็วๆค่ะคุณเร็วๆ นี่ปะกับลุงเฮาก็จะขุดเลย ให้น้องหัวโค้งเลยอยู่สบาย หัวโค้ง หัวโค้งลูกหัวโค้ง หัวโค้ง
คงบ่ตื่นแล้ว
หัวโค้ง หัวโค้งว่าตื่นแล้วปะกับลุง หัวโค้ง นี่น้องหัวโค้ง
ฮะเอาน้องไปลงโลกไปเลย
ไป หัวโค้งไปสวรรค์ลูก
เป็นสวรรค์เด้อ
ให้น้อง้
โอ ยตัวนี้หัวคงไง
โอ้ยลิตนเอวหัวโค้งลูก
อยู่นี่ละอยู่โคกหนองนาน้ำกันเด้อบัดนี้ ไป
รู้ดีเด้อหัวโค้ง
สู่สุคตินะลูก เอาถมลูกเอาดินถมมันเนี่ย ดินถมหัวโค้งแล้ว
อ้าอย่าถมจ๋าน้อง
มาพ่อถมมาพ่อสิถมมามันสิหนามมา มาแล้ว
เดี๋ยวเราทำให้หัวโค้งเอง อ้าว ก้อนหินทับน้อง พอเราเห็นมันเขียว
ถมมาเนี่ยไปมาเนี่ยไป เฮ็ดหยังมีอะไรเฮ็ดหยัง
อย่าปักดอกไม้ให้หัวโค้ง
ปักดอกไม้ให้น้องห้องโอ้ ไป น้องห้องไปสวรรค์ล่ะ
บายหัวโค้ง เดี๋ยวไอ้มาหาใหม่ได้